กินเปิ้ลไหม กินไหมเปิ้ลอ่ะ กินเปิ้ลไหม กินไหมเปิ้ล กินเปิ้ลไหม ดูสิค่ะ FC อ้อมถามแม่อ้อมถามว่ากินเปิ้ลไหม กินแอปเปิ้ลไหม แลบลิ้น ฝน กินแอปเปิ้ลไหมลูก กินไหมครับ กินไหมครับ ฝนกินเปิ้ลไหมครับ หลบตาเดี๋ยวนะคะเนี่ยมันแค่ลูกละ10 บาทมันไม่อร่อยเลยค่ะแม่อ้อมลองชิมละ มันไม่เหมือนลูกละ30ลูกละ30มันจะอร่อยกว่า คือเป็นอาหารว่างนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วกินอาหารสูตรเจมันจะไม่ค่อยอยู่ท้องไงเนี่ยดูแผลเต็มเลยค่ะ แล้วอ้อมต้องทายาเช้าเย็นเช้าเย็นอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่กล้าให้กินอย่างอื่นเลยนอกจากผลไม้กับอาหารตัวนั้น เนี่ยดูดิคะนอนกินเนี่ยตรงนี้มันจะร่วงเป็นสะเก็ดสะเก็ดทายาแล้วอะค่ะ มันก็ไม่แดงแล้วนะ มันคงค่อยๆดีขึ้นนะเพราะว่ากินยาด้วย วันนี้แม่อ้อมก็สั่งยาทาไปอีกตัวหนึ่ง ขวดหนึ่งอ่ะขวดหนึ่งอ่ะยาตัวของที่เขาใช้ประจำอะค่ะ กินผลไม้ไม่อ้วนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นจะกินข้าวต้มแครอทต้มใส่ให้ ตอนเย็น ก็ทดลองกินกันไปก่อนรักษากันไปก่อนนะคะ เพราะว่ามียากันชักก็หมดเดี๋ยวแม่อ้อมต้องซื้อ ยากันชัก เดือนหนึ่งก็450อะนะคะ คือ30 เม็ดที่แม่อ้อมให้ฝนกิน ส่วนยาทาก็ขวดหนึ่งก็ใช้ประมาณ12 วัน อร่อยไหมล่ะคะเนี่ยกินอย่างนี้ทุกวันนะคะ พวกอะไรที่มันมีประเภทแบบตอนนี้โยเกิร์ตแม่อ้อมก็ยังไม่ให้กินนะคะเพราะมันมียีสต์มีอะไรพวกนี้แม่อ้อมจะไม่ให้กิน คือให้กินได้แค่อาหารที่มันเป็นตัวโอ้แม่อ้อมยังไม่ได้เช็ดหูเดี๋ยวต้องเช็ดหูอีกค่ะ เอ้ยหูฝนเกาเป็นแผลเนาะโอเคเดี๋ยวแม่อ้อมต้องเช็ดหูให้ฝนก่อนค่ะ ฟ้าขยันร้องจริงๆนะแม่ยังไม่ได้ล้างมุ้งลวดฝนเลยฟ้าขยันร้องนะ ต้องเช็ดหู นะคะ มาปิดปีเลยค่ะเช็ดหูทีนึง อันนี้มันเป็นของเบบีนะคะ ทิชชู่เปียกของเบบี หูต้องเช็ดทุก อาทิตย์ละ2 ครั้งอะค่ะแม่อ้อมจะเช็ด จันทร์กับพฤหัส หรืออังคารกับพฤหัสก็แล้วแต่นะคะ แล้วเวลา <coughs> ยาหยอดหูค่ะ แล้วเวลานะ นอนเนี่ยนะคะถึงจะให้หยอดหูได้ถ้าหากว่ายืนอยู่เนี่ยอย่าหวังว่าจะจับตัวได้ไม่ให้จับตัวนะคะจับตัวไม่ได้เลย ฟ้าร้องคมคามคมคามเหมือนฝนตกที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเอาจะเอามุ้งลวดหลบฝนไปล้างนะเนี่ย แดดยังเปรี้ยงๆอยู่นะเดี๋ยวต้องไปล้างมุ้งลวดของหลบฝนก่อน อีกข้างหนึ่งลูกหูนะเอียงมาอีกข้างหนึ่ง เอียงมาอีกข้างหนึ่งข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เออข้างนี้แหละข้างนี้แหละ โอ้ย นี่ ถอดไว้แล้วค่ะว่าจะเอาไปล้าง นวดชายหลบเสร็จแล้วค่ะนวดหูเสร็จแล้ว